สวัสดีพี่น้องสวัสดีเด้อพี่น้องทุกคนทุกคน
นี่หมองเขาเอาวานนี่นะจิได้ช่องดอกนึงเนาะ
มื้อนี้ อันนี้อายุไสซะ
ดอกไปหอบโค
มื้อนี้เราก็สิมาขูดตีนเห็ดคือเก่าคือเดิมพี่น้องอู้ยเห็ดก็ได้พายไปหาแหน่
คนนามสกุลมนุษย์
<laughs> ก่อนใส่หัว
โอ้ยไปสามคนแม่ลูกนี่แล้ว
คุณ
พี่น้องเอ้ยสามสาว พี่น้องไปหา
นามสกุลมันน
ชื่อคนนามสกุลมนุษย์อืมซึ่งตอบได้เนาะ
อ้าวก็อวยได้ยินเขาตอบกัน
เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง เห็ดปลวกเลย อันนี้เห็ดปลวกน้ำแกงพี่น้อง
บ่แม่นโอ้ย
เฮ็ดปวกปีเฮ็ดปวกแกงออกเบิดเฮ็ดปวกปีกระดอกข้างลูกมีแต่ดอกกระจุ
ดอกดำๆ อันนี้เห็ดปลวกปีบ่ดอกขาวๆนี่นะ
เออแม่น
แดงเอ้ยมึงเฮ็ดหยังอะนะ
นี่นะพี่น้อง
มึงอย่าไปขวัดน้องกูขาเลยเด้อ
มันอยากมั่วพี่น้องไอ้กล่องก็ได้จะเป็นเฮอพี่ชัง
ขวดโลแดงขวดโลกขวดโลกเพยตูอีแม่เนี่ยเป็นดอกไปแล้ว
มันก็สิมาขูดตีนเห็ดคือเก่าคือเดิมแล้วก็สิแกงให้ให้เบิ่งพี่น้องมื้อนี้ก็ได้
อืมข้าพเจ้าก็นอนบรรทมนั่นเอง
อันนี้อิหยังมันก็เป็นแนวนี้ดอกเห็ด
ขูดแล้วเขาก็ไปแล้วนะจิ
เอามันมั่วแท้พี่น้องกล่องเสวยเป็นอิหยังวะ
กระดาษปิดไว้จ้ะแม่
น้อง เฮาก็สิอ่าถ่ายจุดนี้แหละ
อุ้ยอย่าคือมีหมอกเฮ็ดทำกลางหมอก
บรรยากาศหนาว
สบายดีพี่น้องนะกว่า
ท่ามกลางหมอก
สบายดี
พี่น้องเอ้ย
อืมมันเด็ดอ้อแออ้อแอ
อันนี้คือน้ำร้อน
ควันสวยๆ
จะว่าสิอุ่นปิ้งปลาได้หลายบ่ได้ปลาวะ
น้ำต้ม
เอ๊ะ
ได้
นะเด้นะ
ส่งมาหีบพะเลยเวทนั้น
เอ้า
ปลาเค็งอันนี้กับปลาทัน
อุ่นเลยโดยเฮียแกงเห็ดหน่อยๆนะ
พ่อมึงน่ะบ่ได้ได้ปลาแล้ววะเราได้ปลาหาโต
บ่ได้ปลาให้ไปหาโต
ปลาทั้งเบิดนะปลาตัวใหญ่มีเก้าตัว
เออ แล้วอ่ะ ปลาตัวใหญ่นั่นมันเข้ามากับบ่กินแล้วว่ะของกูนั่นตัวหนึ่งบ่ขึ้นว่าบวบเลยจัก
อันแม่งหน่อไม้นี่นะเผื่อมัน
มันดึงริบริบสองบาทหนึ่งพันได้ริบเบ็ดฉันดอกว่าคอยเลยคิดขึ้นมาแล้วดังบวบเลยอ๋อตัวใหญ่ก็ค่อย
มาทารีปอม
ว่าในลิปตอบนั้น
มาทารีเบ็ดดอก
เธอละปลามันลิบชุบลงไปโลก
รีบปอนปลอมมันเห็นเดียว
อืมปอด
ปลอมมันนะปลอมเบ็ดนะ
ขอยเอาลองเกิบสีแดงมาให้คุณพ่อแล้ว
อยู่ใส่
จักแล้วเอาไว้ใส่แล้ว
เมื่อละเฮ็ดเลยบ่
อิหยังวะ
แล้วมันไม่ยังบ่เห็นแล้วก็เลยเอาสีแดงๆมา
เจ็ดขนาด
เอาของ
ปลุกเพื่อออม
ตอนคำมือชื่อมือได้มือกูไปกับลำมันดึงแล้วนี่แล้ว <laughs> มันดึงแล้วแต่ก็ไม่ได้คำไม่ได้ มันดึงแล้วคิดแล้วแล้วคิดขึ้นมาพอได้เลยโอ้ยแล้วอ่ะโมเห็นแล้วอ่ะ
เอานี่ก็สิแล้วแล้วเฮานี่ก็ได้
โอ้มันคำคำเนี่ยก็เห็นอยู่เลย
อาสีขาวๆเนี่ยน่ะสิเห็นอยู่
เห็นเฉยกูน่ะ
บอกคำมันอันฝนตกแล้วมันอยากคือปลากินนะแม่แต่มันอันชิดยากนะนั้นนะ
โอ้ยฝนตกมายังว่ามันหยวกไปหยวกมาซื่อ
ว่าเราลืมเอามีหีบเด็กอยู่บ้านออกมาเว้ยเนาะ
เดี๋ยวก็ออกมา คุณนายสิแม่ชื่อมาแล้วไม่หีบเล็กจ้ะนะ
มีหีบเล็กชื่อแต่ที่ได้สิยา
ซื้อซะ
จุดขาดสนิมเลยในเฮือน
เอาแต่ข้าวบ่แม่นแต่ข้าวอัน
เออยังหาลืม
เอาซื้อมาวางหันเด้กับบักน้อยหันเด้
เชื่อ แม่น
ช่วงเฮ็ดน้ำป่านะแม่นติเป็นบุญบานนอน
แม่น บ่แม่นตี
บ่ได้
ซื้อช่วงกับเฮาตีช่วงเฮาไปแกงกอก
ช่วงอัน ช่วงอันนี้นะสงกรานต์เฮาปิ้งเป็ดวางหันหันเด้แต่แต่ปีก่อนพุ่นดอก
โอ้ถึงแต่ปีได้ปีฮะ
อะ
ปีก่อนในไซกเดียวครับซื้อวังช่วงเฮาไปแกง
ชื่อเอาใหม่โลด
ไม่หีบวางวางป้าอันนี้เฮาก็เอามาอีกเด้
กอกเฮาไปหาปู
เออแม่นแม่น
ตัวหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวไป
ซื้อตอนนั้นปัจจุบันตอนได้อีกอืม
อ่ะ ปวดกูน่ะเนาะ
มีหีจะนะแม่แม่
อืม
มีหีนะไปเถอะนะแล้วชื่อมันช่องทำแบบโลดอันแบบบ่มีอันนั้นนะจับปีนเอาจับปีนเอานะใครแน่
เออแบบนั้นก็มีคือกันแหละ
เอาแบบตะแกรงเลย
แบบตะแกรงกับจับปีนเอานะใครแน่ปีนช่องเตาลมตังง่าย
ใหญ่ๆนะ กูจะได้เตาใหญ่ๆ
อยากได้แบบ
มาไหวอยู่ได้
ง่าย
บัดเป็นเวีย
เดี๋ยวเตาใหญ่ๆนะ
อืม
ทีเนี้ยเจ้าก็ก่อหรอกว่ะ
เฮ็ดทางโลดแม่
บ่ได้เตาบ่ได้เตาอันนี้ได้บ่ได้
บ่เห็น มีแม่เอ้ยเตาหม่องหนึ่งใหญ่ๆเฮาเห็นช่องรถยังบ่พอเพิ่นน่ะ ในแคมป์เฮือนป่าน่ะ
ช่างว่าฉันกล้าพูด
เต้าเฮ้ยอยู่ได้ใหญ่
เต้าอะใหญ่
เตาของใครอีลำอีลำนะ
ๆเออนั่นแหละ
โอ้ยของบ่แม่นที่ได้ไปดังนำเขาเนาะ
เอากะเต้าเนาะอยากได้ใหญ่ว่าอยากได้เต้าใหญ่ๆเฮาก็บอกแต่นั้นนั่นแหละ
กูบ่ได้อยากได้เตาใหญ่อันนั้นกูอยากได้เตาใหญ่ดังไผ่นี่
เอากระดังไผ่เฮือนแต่ว่าน่ะก็ได้
ดังไผ่คนละดังอะนะเอาพื้นลงจากดังตัวนี้บ่ได้เอาพื้นลงแต่เอาถ่านลงโลด
พื้นคือกันพื้นอ่อน
เอาป้าใหญ่มาเลยสิเอาให้มันเป็นเตา
เอามาตั้งจึกแล้วก็ข้างหม้อน้ำร้อนขึ้น
เอามาตั้งโชว์เอออันนี้เตาอันนี้เตาบ่
ตั้งโชว์แล้วก็ข้างหม้อน้ำร้อนเอาแม่
ตั้งข้างหมอชะโลบ่แม่
ข้างหม้อซึ่งโลดเอ้ยบ่แม่นข้างหม้อหม้อโลนะหม้อใหญ่ๆนะ
เดี๋ยวกูว่าน้ำบักน้อยอยู่กูบ่ไปเลี้ยงง้อแล้วกูจะไปหลอกหาเห็ด
บ่บอกให้แม่ขึ้นไปหน้าตะปูนตะพา
เขาอีอันนะงามงามๆได้ดอกใหญ่ๆซะดำๆของมัน
แต่
มันเอาในคือคือมันเอาในบ่อนดินดำๆ
ยังเทิงพุ่นหาเทิงพุ่นถ้ามองเขาอันว่าว่าเขาหาอันเด้แม่ทางพูดได้ฮะว่าแน่นะทางนั้นเลย
อืม มันเห็ดหยังกับมันจะหายมีเกลือไผสิใส่เกลือกระดอกกระเดียกูนะคะมันเข้มจ้างตำแจ่วจ้างกูจะไปใส่พริกบ่ใส่เกลือนะ
ทำเจียวบ่แซ่บกิน
ตำแจ่วใส่พริก
เอาใส่ตอนแรกแล้วมันจ้างจ้างนะก็ใส่เกลือลงไปอีกหน่อยนึง
ตำพริกบ่ใส่เกลือ
ตำเจียวบ่ใส่พริกฟังเอาได้หน่อย
เอาแล้ว
มีผู้เดียวแหละว่าเบิดแนวนี้
มึงไปเว่าคือกูได้นะหน่อย
ตำเจียวบ่มีมาพริก
มันไม่เผ็ดก็ไม่ต้องสงสัยนะเพราะไม่ได้ใส่พริก
จักสิใจอิหยังในลง
อืมหุ่นเป็นแมงอันนี้
บ่บอกเรื่องอัน
ด้วงอันนี้นะเขาเรียกนะด้วงด้วงมันในเขาเรียกนะด้วงแมงอันนี้
เรื่องมาไง
เอิ้นด้วงมะพร้าว
กระด้วงมะพร้าวแต่ว่า
แม่งหน่อไม้นี่
อืม
เอากระแมงหน่อไม้นี่กระด้วงมะพร้าวอันนั้น
ยอมะพร้าวเออ
มันก็สิแม่นคือว่า
สิแม่ก็ไปเจาะตะกงพร้าวด้วงมะพร้าวพังกันได้ไหม
เดี๋ยวบอกขามันขาโพด
อืม
เขาเลี้ยงเขาอันใส่อัน
อาหารให้มันกินใช้ใบไม้อย่างเดียว
ลูกมะพร้าวแล้วก็ใส่
แบบแบบมันเขาเลี้ยงจิรินี่บ่
เออหักต่างแต่เขาใหามันกินคนละแบบกัน
มันคือตัวน้อยแท้เนาะจิริเลี้ยงนั่นนะคือบ่ได้ตัวใหญ่ดำคือหมู่
เขาใส่ อิหยังบุ แบบให้มันแบบให้มันเละๆคือขี้ตมนี่นะ
โอ้เลยอย่าว่าหัวมันตาขี้เดีย
อายุมะพร้าวแล้วก็ใส่อิหยังแหน่แหละหลายอย่างดอก
แนวเลี้ยงนั่น
อืม
ให้มันเละแล้วก็ใช้น้ำพร้อมก้อยให้เข้ากัน
ให้มันเน่าๆหั้นนะมันอยู่บ่อนเน่าๆแม่เอ๋ย
โอ้ย
อย่าว่าคุณได้แม่เราสิห้าแล้วแล้วมันอยู่บนนั้น
เอาไปเฮ็ดแฟนมึง
ขนาดย่างกายสีสีน้อยหนึ่งก็ยังมีได้สิตายเลยนะแม่
พี่น้องเอ๋ย
เว้าไปสติเด้อพี่น้องเลยจะไปพังไปซ่าพวกนี้เด้อเขาเว้าเพลงเขาเด้อ
บ่อนตั้งกล้องก็ซะมามืดแท้เดะ
อ้าวมันจังมีชายหมอกพร้อม ผัดจางๆเพิ่นผู้ย่างเบียนก็ได้
ได้เห็ดละโงกสามสี่ดอกสี่ดอกห้าดอกทั้งของอีแม่
คือสิแกงใส่อยู่บ่
โบจีจีจำแจว
บ่ต้อง บ่ต้องแกง
เออแบบพีจีจำเกลือ
จีตำแจ่วโอ้ย ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
จี จีจำแจว
อืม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 
ไอ้สิเคยว่าไป
พี่น้องเอ๋ยอย่าว่าจะซิซ่าเด้อพี่น้อง เขาเว้ากันอย่างนี้แหละพี่น้อง
เออว่าแบบว่าชีจีจำแจว
จีตำแจ่ว
เนี่ยไปเจจะสิทพาบัดนี้
โอ้ย
ฮ่าฮ่า
ไม่มีฝา
พากระดานเฮือน
มีแต่ผนัก
โอ้ย ดอกเห็ดก็ได้พี่น้อง
อืมอุ้ยดอกน้อยเท่
อยู่ทางล่างมันพุ่น
นี่
โว้ยจะเฮ็ดไปแต่ยากได้บ่
อืมเก็ดดอกง่ายๆ
อ้ายพี่น้อง
อยู่รุมพุ่นดอกเนี่ย
มันอยู่พื้นไปแล้วแล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบเด้อพี่น้องหลังจากขูดเห็ดหาสิมาโชว์
ใหญ่ดีดอนอยู่พื้นไปเลย
มาเชียว
โชว์
เตรียมตัวมาเยี่ยมเฮียได้เลยเฮียจิโซ
เออแน่นอนแหละใครอยากเบิ่งก็มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยสิโชว์
โซเฮ็ดได้บ่
อีเฮียจิโซแล้วเฮียเราจะโชว์แล้ว อุ้ยตายแล้ว จองสารา
ศาลาปฏิบัติธรรม
ไม่เห็นสาเกลือเงียบเลย เงียบหายไปเลย
ศาลาปฏิบัติธรรม
สาราที่อยู่ดอนประชา
บ้านเราบ่มีเนาะเขาบ่เฮ็ดไว้
โอ้ก็จะเหตุอย่างนี้
เขาภาษาเล็กแล้ว
มี นะมีแต่สวด
บ่หอหอหออัน
ตั้งจึกลงเลย
ให้ให้หลวงพ่อเพิ่นไปนั่งพักนั่งพิงท่า
จะเป็นยังงามพอ
เวลายามฝนยามฟ้ายามอันนี้มามันก็ง่าย
ไป ของฉัน
อะไรพี่น้องสมัยเยอะแท้นี่นะมีอันเดียวนี่บอก
อ่ะก็มีอันเดียวนี่แหล้ว
บ้า ลายอยู่ได้
ทางลุ่มพื้นนี่
ปลายน้องสลามันอันเฮ็ดซะตัวนี้นะ
ลายอยู่นะ
อ่ะอันนี้นี่แหล้วอันหม่องว่าเอามาวานนี่แล้ว
เอาไว้จี้พี่น้อง เอาไว้จี้ดอกงามๆนะนะ
เอาแล้วมันสิเฮ็ดว่าซั่นสิเฮ็ดแนวใดเฮ็ด
เออน่ะน้องแม่เนาะ
ไปหาเห็ดแล้วแล้วพอแห้งก็สิมาเห็ดอีก
อ่า
เฮ็ดก็เฮ็ดขูดตีนเฮ็ดดอกว่า
ภาษาเอานี่ก็จักจั่งใดเด้อ
มันเอ็ดผู้
งงนำการเจ้าของเว้า
เห็ดละโงก โอ้ยมุนแล้วเห็ดละโงก
เห็ดนี่งู
เฮ็ดเล่นงู
เห็ดยิงงูออกมา
ฮะ
เอิ้นใหม่เฮ็ดชะโงก
เห็ดชะโงก
อืม
ยังมาจากมันสูงเด้ก็เลยชะโงก
เห็ดชะโงก
จะโงกดูหันจะโงกดูนี่ ภาษาเขาก็สิเป็นแนวนั้น
สอง
เฮาประเทศลาโงกเขาว่า
เฮ็ดช่องได้เฮ็ดละโงกช่องแล้ว
เฮ็ดโงกขาวเฮ็ดละโงกเหลืองเขาว่า
เฮ็ดชะโงกค่ะเฮ็ดชะโงก
ข้าวนะเฮ็ดเฮ็ดไข่เฮ็ดไข่ห่านบ่เฮ็ดหยัง
มิสะ
เออ
บ่ฮู้เฮ็ดละโงกนะเฮ็ดอิหยังก็จิ
มาดู
เฮ็ดไข่คนไข่ห่าน
อันนี้มนเอาในหู
หลายหมู่
หลายโมง
หานี่ก็สี่หาหมู
หมู่ละน้อยๆจำได้
หมูละสองจุ่ม จุ่มละสามสี่ดอก
มีหมู่หนึ่งในหลายกว่าหมู่
ดอกจูมลง
นะอีนะก็ยังไปเก็บเอาน้ำมาดาน้ำเฮาได้หั่นนะ
นี่ มาบางทีเอานะเราก็เก็บเอาในหัน
เออนะยับไปทางพุ่นนะ
เราไปก่อนให้อีกนี่
หือ
เข้าไปแล้วเห็นเราอยู่ในหันเนี่ยกับบักเตีย
เออ เก็บบอนบักเอาน้อยเอานะ
อืม
เออยับไปทางพุ่นอีก
แสดงว่าเขาเก็บแล้วเมื่อวานนี่แสดงว่า
อืม
เขามาล้ำมือเปล่า
เก็บไม่ใช่
บอนเธอเก็บเมื่อวาน
เฮานี่เป็นคนเก็บก่อนลาว
บ้านนี้มันออกก็เขาเห็นนั่นลายเติบบอมันเก็บหันกะ
ก็บ่หลายเท่าใดดอก
มันจะช่องดอกมึงว่านะ
โบ
บ่คนละหม้อง
บนเธอไปเลี้ยงตอนแรกเมื่อวานนี้
น้ำหมกว่านั่งเก็บเมื่อวานนี่แหละแค่งัวนะฮะนะดอกน้อยๆดำๆแน่เบิ่งก็คือบ่ว่ามันเฮ็ดพู้นแหละ
เอาไปส่องเขาบ่เห็นหีบเรา
โอ้ย
สงสัยคือสิบ่ได้นำหมู่ดอกคันไปหา
เลี้ยงงัวพู้นเลยนะ
คันแบบมันบานขาวจูกูเต็มเออเห็นอยู่
ชมก็เป็นร้านปะนิงเนาะแม่ <laughs> กูไม่เห็นได้แล้ว
บักเลี้ยงของกูดิดันมึงอย่าเฮ็ดของกูดิ
คันบ่บาน คันบ่ไปเก็บจิหลอก็ฮ้องแล้ว
บาดหลายอหลีพุ่น
ชูเข้าไปเอาแม่ชู
แล้วเอาของกูเด้อเออกูเอาบ่ได้
ชูเข้าไปเอาในหันนั่น
กูเอาบ่ได้ว่ะ
เนาะบ้านนาคำนนนั้นที่ได้ไปสัมผัสหรือว่าไป
พี่น้องเอ้ยโควิดก็ระบาดอีกแล้วอยู่ประเทศลาวเรานี่
ป้องกันตัวดีๆเด้อพี่น้อง
มาอยู่ใกล้บ้านสาวเอื้อยแล้วบัดนี้ติดกับปากซองพี่น้อง
เมืองสองคนเราได้เมืองไกลๆกัน
กัก14วันคงจะบ่พอพี่น้องต้อง30วัน31วัน เพราะว่า
หนึ่งเดือนเต็มๆ
มันจะออกผลหลังจากประมาณ30มื้อเพราะว่า จักสายพันธุ์อิหยังอีกมาเบลเดอร์เบลเดอร์เบลเต้เบลโต้อิหยังเนี่ยพี่น้อง
โอ้ย เบลตา ชื่อคล้ายๆเบต้าเนาะคล้ายๆเผายูนิเวิร์ส
ยินดีเลย
สำหรับสาววายนะคะ
เห็นจ้ะ
โอ้ยพี่น้องเห็ดปวกปีได้หนึ่งตัวนี้นะ
สาววายนั้นรู้ดีค่ะ เผายูนิเวิร์ส
อันนี้เห็ดเพาะเห็ดเพราะ
พี่น้องเฮาก็ขูดแล้วเรียบร้อย พี่น้องก็ได้ประมาณกะละมังหนึ่งเนาะถือว่าเยอะอยู่นะพี่น้องเนาะเห็ดก็ได้ทั้งลุมมันแต่ว่าดอกใหญ่มันบ่ได้หลายดอกปานใดดอกพี่น้องโอ้ยหลายอยู่ได้บ่หลายก็ได้ พอ10ดอกอยู่ได้พี่น้องนี่พูโอเคเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอปิดส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะมาขูดตีนเห็ดให้เบิ่งเนาะคลิปนี้อาจจะมีคำว่าบ่สุภาพเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยสิมีคำหยาบคำบ่ดีนี่เนาะขอโทษนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าถืออย่าว่าอย่าสาความเด้อพี่น้องนี่เฮาก็สิล้างและก็สิแกงเนาะพี่น้องเนาะโอเค เจอกันคลิปหน้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อขอบคุณหลายๆเนาะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอันนี้อิหยังนี่เศษอาหารแล้วก็อาหารมาพี่น้องคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีน้องสละขูดบ่ออกครับพี่น้อง。